โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งตรงเอเรดิวิซี่เนเธอร์แลนด์นัดเปิดฤดูกาลนะครับฟอร์ตูน่าซิตาจะเปิดบ้านเจอกับโกเฮดอีเกิลครับซิตาเนี่ยอุ่นมาสี่นัดชนะสองแพ้สองนะครับเกมล่าสุดแพ้เลเวอร์คูเซ่นมาหนึ่งต่อสองแดนนี่บริเจสกุนซือก็มีจัสตินฮับเนอร์คุมเกมรับตรงกลางไลอันฟอสโซนะครับแนวรุกคริสโตเฟอร์ปีเตอร์สันดิมิทอสริมินอสครับกองหน้าเป็นมาคานไอโก้กองหน้าฝรั่งเศสนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับโกเฮดอีเกิลสัปดาห์ก่อนเล่นซูเปอร์คัพแพ้ พี เอส วี ไอโฮเฟนมา หนึ่งสอง นะครับ ก็เมวินโปเอลกุนซือก็มีโยลิสคราเมอร์คุมเกมรับเอเวิร์ดลินทอสคุมตรงกลางนะครับ แนวรุกมาทิสซูเรวิเทอร์เมลมาการเร็ตกองหน้าวิกเตอร์เอ็ดวาร์เซนนะครับ เจอกันฤดูกาลก่อนค่อนข้างแปลกทีมในเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับโกเฮดบุกถล่ม สามศูนย์ ซิตาร์ก็บุกชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองเสมอไหนเสมอกันนะครับแม่ดูแล้วคือเล่นในบ้านนะครับซิตาร์และยิ่งเป็นเกมแรกของฤดูกาลต่อหน้าแฟนบอลพี่เจตมองว่ายังไงก็ได้เปรียบในจุดนี้ครับซื้อสองมุมวัดใจซิตาร์เกมนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์ฟอร์ทูน่าซิตาร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย